ก็สวัสดีครับอยู่กับผมเต๋าจากช่อง Dice_abc เองนะครับผมซึ่งในวันนี้นะครับผมก็มาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่า mc-gta.online นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะ insert IP ให้IP ก็ตามนั้นเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมเข้าได้เฉพาะเวอร์ชัน 1.9 ถึง 1.2.2 เท่านั้นนั่นเองนะครับหากคนไหนนะครับที่เข้าเวอร์ชันนอกเหนือจากนี้อาจจะเกิดอาการเข้าไม่ได้หรือบั๊ก resource pack อะไรต่างๆนานานะครับผมแต่ผมแนะนำให้เข้าเวอร์ชัน 1.2.2 นั่นเองนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็ใช้อยู่นั่นเองนะครับ พอทุกคนนะครับเข้าสู่ระบบเซิร์ฟเวอร์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะให้ทุกคนทำการสมัครหรือ register อันนี้ผมก็ว่าทุกคนก็น่าจะสมัครเป็นใช่ไหมแต่สำหรับคนที่สมัครไม่เป็นนะฮะให้พิมพ์ตามนี้เลยนั่นเองนะครับสำหรับคนที่เข้ามาครั้งแรกนะครับก็สมัครก่อนนะครับโดยการพิมพ์ทับ reg เว้นวรรครหัสผ่านเว้นวรรครหัสผ่านอีกครั้งนะครับผมไอ้คำว่าตรงรหัสผ่านเนี่ยรหัสอะไรก็ได้นะครับผมนะแล้วแต่เราจะตั้งนั่นเองนะครับผมสำหรับคนไหนที่เคยสมัครไปแล้วนะครับผมแล้วเข้าสู่ระบบมาครั้งที่2นะครับให้ทำการทับ L ตามด้วยรหัสผ่านเพื่อเข้าสู่ระบบอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับผมโอเคจากนั้นนะครับก็ให้ทำการเดินเข้าประตูเขียวไปเลยนั่นเองนะครับแต่ในระหว่างเดินนะมันจะมีป้ายสีชมพูเนี่ยอันนี้ก็คือสำหรับคนไหนที่ โหลด resource pack ไม่ได้นะครับภาพไม่โหลดหรืออะไรนะครับให้มาแก้ปัญหาตามนี้เลยนั่นเองนะมันก็จะมีทางด้านให้ไปกด edit นะครับผมกดเปิดอันนี้อะไรประมาณนั้นเนาะก็ลองเข้าทำดูแล้วกันนะโอเคจากนั้นก็เดินเข้าประตูมาแล้วก็กด Channel 1 เลยนั่นเองนะครับผม พอกดมา Channel 1 นะครับผมทุกคนจะเดินไม่ได้ใช่ไหมให้เราทำการทับ Register หรือ Login เหมือนครั้งแรกที่เราทำนะครับแต่ไอตรงรหัสเนี่ยนะครับจะเอารหัสเหมือนครั้งแรกก็ได้หรือว่าไม่เหมือนก็ได้นะซึ่งผมขอเอาไม่เหมือนละกันนะครับผม
Okay.
โอเคแล้วมันก็จะมาเกิดตรงนี้นั่นเองนะครับผมพอเกิดตรงนี้เสร็จนะฮะเราก็เดินได้ตามปกติแล้วนะครับผมนะเพราะว่าเราได้ทำการใส่รหัสอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมแล้วพี่ครับรู้สึกว่าเหมือน Resource Pack มันไม่โหลดนะครับทำไงนะครับสามารถทำได้นะครับผม2วิธีนะครับวิธีแรกก็คือดาวน์โหลดตรงนี้นะครับผมแล้วก็เอาไปใส่ใน ไฟล์ Resource Pack นะครับวิธีที่2ก็คือทับ RP ครับผมเพื่อเป็นการดาวน์โหลด Resource Pack จากทางเซิร์ฟเวอร์โดยตรงเลยนั่นเองนะครับผมนะแต่ในระหว่างการดาวน์โหลดนะผมแนะนำว่าห้ามทำอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนั่นเองนะครับเพราะว่าไม่งั้นมันอาจจะหลุดได้นะครับผมนะโอเคผมขอเปิดเสียงก่อนละกันนะปุ๊บโอเคส่วนตรงนี้คืออะไรอันนี้ก็คือเป็นคำแนะนำของเซิร์ฟเวอร์นะครับก็ทับ RP เพื่อโหลด Resource Pack ถ้าสมมุติโหลดไม่ได้นะครับผมก็ให้ทำการมาดาวน์โหลดตรงนี้นะครับไปใส่ในไฟล์ Resource Pack ของ.minecraft นั่นเองนะครับผมแล้วก็มีคำสั่งทับ m นะครับเป็นคำสั่งรวมเกือบทั้งเซิร์ฟเวอร์เลยนั่นเองนะครับผมนะส่วนใครที่แบบว่าพบปัญหานะครับหรือบั๊กอะไรต่างๆโปรดแจ้งแอดมินได้ทันทีนะครับผม ผู้เล่นใหม่นะครับสามารถมารับของฟรีได้ตรงนี้นะครับผมก็จะมีทางด้านเซตฟรีชุดฟรีให้นั่นเองนะครับผมส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้านอุปกรณ์นะครับผมฟรีนะครับผมพวกบล็อกต่างๆนะครับเพื่อเป็นการตกแต่งบ้านเนาะแล้วก็ มันจะรับได้อีกทีนึงก็ต่อเมื่อ 4 นาทีนะครับผมรับได้ 1 ครั้งเนาะแล้วตรงนี้คือกล่องอะไรตรงนี้คือกล่องรับปีกนะปีกก็หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนี่เลยนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูวิธีการใส่ปีกหรือใส่หัวต่างๆให้ทับ hash นั่นเองนะครับผมจะเป็นการใส่หัวหรือใส่ปีกต่างๆนั่นเองนะครับผมนะโอเคครับผมตรงนู้นคืออะไรวะตรงนี้นะครับผมจะเป็นทางด้าน น่าจะเป็นทางด้านโซนของเติมนะก็จะมีพวกแบบว่าอันนี้คือเติมยศนะครับหรือว่า rank up นะครับอันนี้ก็คือกันนะครับผมยิงปืนรัวนะครับอันนี้ก็จะเป็นทางด้าน snipe หรือปะน่าจะเป็น snipe นะแล้วก็อาวุธ หนักนะครับผมนะครับอาวุธหนักนะครับผมก็จะเป็นพวก RPG นะโหผมบอกเลยว่าผมไม่ได้ซื้อไว้นั่นเองนะครับผมและอันนี้ก็คือจะเป็นทางด้านชุดเติมนะแต่ของผมมีชุดอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมไม่ต้องเติมก็สามารถโหดได้นะใช่ครับผมเอาเซตฟรีก็ลงได้เหมือนกันนะครับผม แล้วตรงนี้คืออะไรตรงนี้นะครับผมจะเป็นทางด้านร้านซื้อรถต่างๆนั่นเองนะครับผมนะราคาก็ค่อนข้างที่จะโดนนะแต่ผมต้องบอกก่อนว่าเซิร์ฟเวอร์นี้หาเงินค่อนข้างที่จะง่ายพอสมควรเลยนั่นเองนะครับผมส่วนไอ้ข้างบนเนี้ยนะครับผมมันจะเป็นทางด้านกล่องสุ่มของตกแต่งนั่นเองนะครับผมเนี่ยมันจะมีสามารถตกแต่งปืนได้ด้วยนั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้าน scope ลำกล้องแม็กนะครับอะไรต่างๆนะโอเคแล้ววิธีการหากุญแจนี้นะครับผมหาได้จากการซื้อนะครับผมหาได้จากกิจกรรมหาตัวอักษรนะครับผมมันจะมีบอกอยู่นั่นเองนะครับผมแล้วคลิกขวานะครับเป็นการเปิดกล่องนั่นเองนะครับแต่ต้องถือกุญแจด้วยแต่คลิกซ้ายนะครับเพื่อเป็นการดูของในกล่องนะครับว่าเราจะได้อะไรนะครับผมเปิดได้ให้ดูได้ปะวะเดี๋ยวขอลองไล่เปิดดูก่อนนี่เห็นไหม แต่ผมว่านะกุญแจไอ้พวกเนี้ยหาได้จากการตีบอสนะครับผมเพราะว่าผมที่ได้มาก็ตีบอสทั้งนั้นเลยนั่นเองนะครับผม โอเคแล้วเดี๋ยวเราเดินมาดีกว่านะครับว่ามันมีอะไรบ้างไอ้ตรงนู้นคือกล่องสุ่มใช่ไหมตรงนี้นะครับผมจะเป็นทางด้าน key shop นั่นเองนะครับผมนะเป็น key มูลค่าอยู่ที่ 150,000นะครับผมถ้าสมมุติแลกมา1 key เนี่ยมีโอกาสได้รถถังด้วยนั่นเองนะฮะแล้วรถถังแม่งยิงได้ด้วยนะครับผมนะแต่ก็มีโอกาสได้เกลือก็คือพวกแม็กกับเงินนั่นเองนะครับพอซื้อ key มาแล้วนะครับสามารถมาสุ่มได้ตรงนี้หรือสามารถเปิดตรงนี้นะครับเพื่อดูได้นะครับว่า
เติมแม่งโคตรแหลกอ่ะ
จะ ได้อะไรในกล่องบ้างนะครับผมประมาณนั้นเนาะโอเค นะฮะแล้วตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้านอีเวนต์นะครับผมเอาดอกไม้อันเนี้ย
แปลกว่ะเฮีย
มาแลกเป็นอุ้ย
แม่งกูโดนลุมเป็นร้อยเลย
ตกใจหมด <laughs> มันจะมี ทางด้านเอฟเฟกต์ด้วยนั่นเองนะครับเป็นเสียงพูดนั่นเองนะ ก็เป็นประมาณเนี้ยนะครับสามารถหาได้จากการเอาดอกไม้อันเนี้ยนะครับยิงพวก drop พวกบอสนะครับผมเอามาแลกเป็นของพวกนี้ได้นะครับหรือว่าเปิดกล่องตรงนู้นก็ได้นะสำหรับเสียงพูดแบบเมื่อกี้เนาะโอเคแต่อันนี้คือจะเป็นทางด้านโซนตีบอสหรือเปล่านะครับผมไอ key อันเนี้ยนะครับสามารถหาได้จากการตีบอสนั่นเองนะครับผมแล้วก็เอา key อันเนี้ยมาแลกของต่างๆตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่า limited สุดก็คือปีกเพราะว่าปีกมันไม่สามารถซื้อได้นะครับนะไอปืนพวกนี้มันสามารถซื้อได้ damage แม่งโคตรจัดจ้านเลยนะครับผมนะแต่คนไม่เติมก็สามารถฟาร์มได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมส่วนตรงนี้คืออะไรตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้าน ที่ซื้อปืนนั่นเองนะครับเราสามารถซื้อตรงนี้ก็ได้หรือว่าทับ M เพื่อซื้อก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมมันก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นเนาะผมลืมบอกไปนะครับถ้าสมมุติซื้อรถแล้วจะเรียกยังไงนะครับผมทับ M นะครับผมแล้วมาที่จักรยานนะครับมันจะเป็นการเสกรถนั่นเองนะครับผมอย่างเช่นนี่ นะครับผมเราก็สามารถขึ้นรถได้ด้วยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูเห็นปะมันสามารถขึ้นรถได้นะครับอะไรประมาณนั้นเนาะแต่ผมไม่ได้เรียนวิธีการเสกรถกลับนะครับไม่รู้ว่าทับอันนี้หรือเปล่า ทับอันเดิมหรือเปล่าวะ ผมไม่รู้วิธีการเสกรถกลับนะโอเคนะครับผมนะอะไรประมาณนี้เนาะแล้วตรงนี้ก็เขาก็จะบอกนะครับว่า มีอาชีพอะไรบ้างนะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นทางด้านอาชีพถูกกฎหมายนะครับและอันนี้ก็คือจะเป็นทางด้านอาชีพปล้นนั่นเองนะครับหรือว่าผิดกฎหมายนะโอเคอันนี้ผมก็อัดตอนกลางคืนนะครับคนข้อเล่นค่อนข้างที่จะน้อยพอสมควรนะแต่ผมก็ไม่ถือว่าจะน้อยนะเพราะว่า18คนเลยแต่เดี๋ยวผมจะ insert ภาพตอนกลางวันให้ดู ประมาณนั้นเลยภาพตอนกลางวันใช่ครับผมแต่บางวันนะโอเคครับผมบอกหรือยังว่าตรงนี้คือที่ใส่ปีกน่าจะบอกแล้วเนอะเพราะว่าผมก็ใส่มาแล้วนะครับผมวิธีใส่ปีกทับ hash นะครับผมโอเคและตรงนี้ก็คือที่ enchant นะครับผมสำหรับคนไหนที่แบบต้องการชุดเกราะวิบวับอะไรประมาณนั้นเนาะก็สามารถไปดูตรงนั้นได้เลยไป enchant ได้เลยนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเป็นที่บริจาคของนะโอเคผมมีที่ที่หนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนไปมากเลยนะครับที่นี้นะครับผมบอกเลยว่าถ้าสมมุติทุกคนไปนะครับมันเป็นที่บั๊กนั่นเองนะครับผมทุกคนไปจะได้ของฟรีคนละ1คน คนละ1ชิ้นใช่ครับผมมันเป็นทางด้านของชิ้นนั้นมีมูลค่าอยู่ที่แสนกว่าบาทเลยนั่นเองนะครับผม ทุกคนคงจะสงสัยกันแล้วว่าคืออะไรนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะฮะรอก่อนนะครับผมเพราะว่าไอเทมชิ้นนี้มันมีการ cooldown นะเอาจริงทุกไอเทมมีการ cooldown นั่นเองนะครับผมนะแต่ cooldown แตกต่างกันเนาะโอเคนี่เลยนะครับผมถ้าสมมติคนไหนที่มาเปิดกล่องตรงนี้นะครับผมมันจะได้ของ limited มานั่นเองนะครับผมนะผมไม่บอกหรอกว่าได้อะไรนะครับผมแต่มีราคามากอุ้ยตายโอเคเรามาเกิดใหม่แล้วนะครับผมนะมีมูลค่ามากเลยนั่นเองนะครับลองดูแล้วกันเนาะส่วนตรงนี้คืออะไรตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้านกล่องเปิดกล่องออนไลน์นะหรือว่ากล่องออนไลน์นั่นเองนะครับผมสามารถหาได้จากการออนไลน์นะครับเพื่อรับไอเทมนั่นเองนะครับผมโอเคนะและอันนี้คืออะไรอันนี้ก็คือจะเป็นทางด้านอันนี้คือเป็นด้านเซตฮอลโลวีนนั่นเองนะครับผมนะเซตฮอลโลวีนอันนี้นะครับก็จะมีทางด้านปืนนะครับผมมีทางด้านหมวกนะครับผมซึ่งเซตเนี้ยสามารถฟาร์มได้จากตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผมเข้าไปปุ๊บใช่ไหมแล้วก็เอาปืนแบบโหดๆมาสักปืนนึงนะครับหรือว่าไม่โหดก็ได้นะครับผมแล้วก็มายิงไอ้พวกบอสเนี่ยเห็นปะนะครับผมมันจะมีโอกาส drop ของที่มันต้องการอยู่นั่นเองครับผมเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะผมขอยิงให้มัน drop สักอันนึงแล้วกันมันไม่ drop เลยอ่ะ แต่มีโอกาสนะผมบอกก่อนว่ามีโอกาส drop อึ๊บมันไม่ drop drop ปะวะไม่ drop เนาะ ปึ๊บ drop ไหมไม่ drop เอาต้องเอาให้ drop เว้ย เฮ้ยมันไม่ drop ว่ะเดี๋ยวผมกอจนกว่าจะได้แล้วกันนะครับผมไป นี่ครับผมได้แล้วน่ะมันก็จะได้ประมาณนี้นั่นเองนะครับผมแล้วผมก็ไปแย่งใครมาไม่รู้แป๊บนึงนะผมดิสก่อนดีกว่า <laughs> โอเคผมไปแย่งเขามานะครับเรียบร้อยผมบอกเลยเกมนะครับผมนี่เดี๋ยวผมบอกก่อนอยากแตกนะครับ อยากแตกว่ะ อยากแตกว่ะ อุ้ย อุ้ย โอ้ไม่ไหวเลยแป๊บนึงนะผมใส่หมวกอันนี้ก่อนโอเคใส่หมวกเรียบร้อยแล้วใส่ชุดอันนี้ด้วยใส่ชุดอันนี้ด้วยผมใส่ชุดอันนี้ด้วยชุบชุบชุบเอ้าชุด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 โอเคใส่ชุดใส่รองเท้าเอารองเท้าไม่มีรองเท้าหายไปไหนวะเนี่ยทับแฮสก่อนแล้วกันนะแล้วก็ใส่รองเท้านี่รองเท้าโอเคเดี๋ยวผมขอไปยิงสักปืนสองปืนแล้วกันนะ
Okay.
ไปฮะ ปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโคตรนัวเลย เหมาหมดเหมาหมดทำไมหรอ เหมาหมดเหมาหมดทำไมหรอ เหมาหมด เหมาหมดครับผม
แตกว่ะเฮีย
ยังไง
แม่งกูโดนลุมเป็นร้อยเลย
<laughs> แต่ว่าแม่งกูโดนลงเป็นร้อยเลยยังไง ยังไง ยังไงโอ้โห ยังไงแตกไปดินะครับก็ประมาณนี้นะของปืนผมมันค่อนข้างที่จะโกงนะใช่นะครับผม ผมขอไม่ยิงมากแล้วกันนะโอเคเรามารีวิวอย่างอื่นกันต่อดีกว่านะครับผมนะ อันนี้คือวาร์ปถูกกฎหมายนะครับผมเดี๋ยวผมจะไป sample ให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับอย่างเช่นหาของนะครับผมมันก็จะมีกล่องพวกนี้นะครับเปิดนะครับแล้วมันก็จะได้ของนะครับผมแล้วก็จะได้ตังค์ด้วยนั่นเองนะครับผมต่อการเปิด1อันเนาะนะครับผมแต่ส่วนใหญ่คือจะได้ของซะมากกว่านะครับผมนะเดี๋ยวเราไปรีวิววาร์ปอื่นแล้วกันนะวาร์ปที่มันได้ตังค์นั่นเองนะครับผมนะแบบถูกกฎหมายโอเคนะครับผมปะเรามารีวิววาร์ปอย่างเช่นตกปลานี่จะต้องยิงปลานะครับผม ตกปลานี่จะต้องยิงปลานะใช่ใช่ใช่แล้วผมไม่รู้ว่ายิงตรงไหนวะปลาอยู่ตรงไหนวะ ปลาอยู่ตรงไหนวะอ๋อเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันจะต้องยิงปลานั่นเองนะครับผม มันก็จะได้เงินนั่นเองนะครับผมต่อการยิง1ตัวนะเห็นปะมันจะได้เงินแล้วก็ได้ของมาด้วยนั่นเองนะครับผมเฮ้ยไม่ได้เงินดิมันได้เอาเป็นของนะครับผมไปแลกนั่นเอ้ยไปแลกเป็นเงินนะใช่ก็คือเอาเป็นของไปแลกเป็นเงินนะครับผมยังไงครับพี่คงจะงงใช่ไหมเดี๋ยวผมสอนในการขายแล้วกันนะเอาเป็นว่าตีซะผมเก็บปลามาได้จำนวนหนึ่งแล้วใช่ไหมก็ให้เราทำการทับ M หรือเปล่าทับ M เมื่อว่าเดี๋ยวดูก่อนนะครับผมทับ shop ไหม ทับ shop นะครับผมนะแล้วก็มานี่เห็นคำว่าเงินปะนะครับผมมันจะมีปลาให้ขายประมาณนั้นนะครับผมนะแต่มันจะต้องขายตามจำนวน ที่มันต้องการนั่นเองนะครับผมอย่างเช่นทับ shop นะครับผมเราจะขายทางด้านปลานะครับผมก็คลิกขวานะคลิกขวานะครับผมจะเป็นทางด้านการขายส่วนคลิกซ้ายจะเป็นทางด้านซื้อนั่นเองนะอันนี้คือซื้อนะอย่างเช่นซื้อมา64ตัวนะครับมันก็จะให้เลือกนะครับว่าจะเอากี่กองนะครับผมซื้อมา1กองนะครับผมนะโอเคแต่ถ้าสมมุติขายนะครับผมก็ให้ทำการคลิกขวานะครับคลิกขวาปุ๊บมันจะมีคำว่า sell ทั้งหมดก็ sell ไปนะครับผมก็ขาดทุนไปแล้วนะครับ โอเคมันก็จะมีของขายให้มากมายนะครับผมนะแล้วแต่นะครับว่าเรานั้นจะไปฟาร์มที่ไหนนะแต่แอดมินบอกมานะครับหรือว่าผู้เล่นในเซิร์ฟเวอร์บอกมานะครับว่าให้ไปฟาร์มในการตัดไม้ครับผมมันได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะถ้าสมมุติฟาร์มมาครบทั้งตัวนี่ 300,000 เลยนั่นเองนะครับผมนะแต่มันก็ยังไม่เท่าแบบว่าไปขนพวกของนั่นเองนะครับผมนะไปขนพวกของนะครับผมไม่เท่านะผมพูดเลยว่าไม่เท่านั่นเองนะเพราะว่าขนพวกของนี่แบบค่อนข้างที่จะได้ราคามากกว่านะครับหรือว่า ของผิดกฎหมายอ่ะประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมโอเค
แตกว่ะเฮีย
ไอ้พวกนี้ก็ไปฆ่าสัตว์นะครับผมสัตว์มันก็จะเกิดตรงนี้นะแล้วก็ให้เราฆ่านั่นเองนะครับผมอันนี้คือการบอกแบบคร่าวๆนะครับในการฟาร์มแบบว่าถูกกฎหมายเนาะ
แตกว่ะเฮีย
โอเคเพราะฉะนั้นผมจะพาไปฟาร์มแบบผิดกฎหมายนั่นเองนะครับผม
แม่งกูโดนลุมเป็นร้อยเลย เติมแม่งโคตรแหลกอ่ะ
อุ้ย ตกใจเลยผิดกฎหมายนะครับมันมีอยู่3รูปแบบนะครับผมเอ้ย2รูปแบบนะครับในการฟาร์มนะครับ ธนาคารนะครับถ้าสมมุติเราจะไปฟาร์มเนี่ยเราจะต้องมี rank ก่อนนั่นเองนะครับผมมันจะมีบอกนะครับว่าหมายเหตุคุณจะต้อง rank SIA เท่านั้นนะครับผมและ rank SIA หาได้จากไหนครับพี่นะครับทับ M ครับผมหรือว่าจะทับ rank up ก็ได้นะครับแล้วก็มาตรงนี้คำว่า rank up นะครับผม มันจะมีให้เราซื้อนะครับด้วยเงินในเกมนะวงเล็บว่าด้วยเงินในเกมนะครับราคาขั้นต่ำก็อยู่ที่25,000นะฮะสูงสุดอยู่ที่ 200,000นะครับผมนะ แต่แนะนำให้ซื้อให้หมดเลยนะฮะมันจะเป็นทางด้านปลดล็อกพวกปืนด้วยนั่นเองนะครับผมส่วนใครที่แบบสายเปย์ก็สามารถเติมยศ VIP ได้นั่นเองนะครับผมมูลค่าก็ประมาณนี้เนาะวิธีเติมก็คือเอาไข่นะครับผมไปแลกเป็นทางด้านเขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวผมขอกินอาหารก่อน โอเคผมกินอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาแลกเป็นทางด้านไอตัวเนี้ยนะครับผมเหล็กนะครับผมแล้วก็เอาเหล็กเนี่ยทับ rank up หรือว่าทับ M นะครับผมมากดตรงนี้นะครับผมมันก็จะเป็นทางด้านแลกซื้อยศนั่นเองนะครับผม โอเคพูดไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอซื้อที่ขุดก่อนละกันนะครับผมทับ shop นะครับผมไปซื้อที่ขุดนะฮะปุ๊บเอาขั้นนี้เลยละกันเอามา1ชิ้นพอนะครับผม1อันพอซื้อโอเคโอ้1อันได้2อันวอตป่ะเดี๋ยวพาไปปล้นธนาคารนะเพราะว่าธนาคารมันต้องใช้ที่ขุดนั่นเองนะครับเหงาเหงาว่ะธนาคารธนาคารเหงาว่ะธนาคารเอ้ยผมบอกเลยว่า skill ปากนะครับนี่เห็นปะมันจะต้องใช้ขุดนั่นเองนะครับผมขุด obsidian อะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือมีคนมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะผมก็ทำการกดไปเห็นปะมันได้เงินนะครับผม 25,000นะครับผมเอ้ย 2,500นะครับผมต่อ1อันนั่นเองนะครับผมเฮ้ยผมรีบฟาร์มก่อนแล้วกันนะเห็นปะมันก็มากดฟาร์มตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมแล้วมันจะมีเวลา cooldown บอกด้วยนั่นเองนะครับว่า มันจะต้องรอกี่นาทีนะครับผมถึงจะมาฟาร์มได้ใหม่นะครับผม ประมาณนั้นนะแต่ผมรู้สึกว่าไม่มีใครมาเลยว่ะ ตำรวจก็มีนะ2คนแต่ไม่มีใครมาว่ะเฮ้ยมีมาแล้วธนาคารเหงาว่ะ3อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยแตกไปดิ แต่อย่าให้ตำรวจยิงได้นะครับผม เฮ้ยเฮ้ยถ้ายิงได้คือ มีโอกาสที่เราจะตายนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยผมบอกเลยว่าผมทำ กลับเฮ้ยเฮ้ยทำกลับไม่ได้ เฮ้ยผมทำกลับไม่ได้ ผมทำกลับไม่ได้เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยต้องออกต้องออกเฮ้ยเฮ้ยผมโดนตำรวจจับวะเนี่ยไม่โดนตำรวจจับเฮ้ยเฮ้ยโกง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 ปืนโกงปืนโกง ผมไม่ได้นี่ผมไม่ได้เอาซื้อกระสุนมานะครับผมให้เราการทำการทับ M นะครับซื้อกระสุนนะดูก่อนนะครับว่ากระสุนเราเป็นโหมดไหนนะครับตระกูลกระสุนของเราเป็น ASS นั่นเองนะครับเราก็ซื้อ ASS มานะครับผมกระสุนเรามาได้แล้ว โอเคอันนี้คือวิธีการฟาร์มธนาคารนะมันจะต้องมี ที่ขุดด้วยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปฟาร์มอย่างอื่นดีกว่าแม็กละกันนะครับผมนะไอพวกแม็กหรือพวกของอย่างอื่นนับตั้งแต่นี้นะครับมันแค่เปิดกล่องนะครับเหงาว่ะร้านแม็กร้านแม็ก นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีนี่เปิดไปตรงนี้นะฮะแต่มันจะได้ เงินค่อนข้างที่จะน้อยกว่าธนาคารนั่นเองนะครับผมเฮ้ยมาผมเตรียมลูกกระสุนปืนเรียบร้อยละไป มา เฮ้ยเอายิงไม่ได้มันยิงไม่ได้เฮ้ยตำรวจยิงไม่ได้ฮัลโหล อะไรแตกครับผม ตำรวจแตก ครับผม อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยแตกครับผมมาดิมาดิตำรวจแล้วไหมอ่ะไอผมลืมบอกไปนะครับไอตรงที่ผมทับไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่ามันยังอยู่ในอาณาเขตธนาคารนะครับผมเราจะต้องออกนอกอาณาเขตก่อนนั่นเองนะครับผมมันจะมีเส้นสีเหลืองๆบอกนะครับผมนะ ว่าเราสามารถทับ spawn กลับได้แล้วนั่นเองนะครับผมถ้าสมมุติเรายังไม่ออกเส้นสีเหลืองๆคือมันไม่สามารถออกได้นั่นเองนะครับอุ้ย RPG ว่ะ RPG ว่ะ ยังไงยังไงแตกไปดิ แตกไปดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยเราดิดดีกว่าเราดิดดีกว่าเราดิดเราดิดเราดิดโอเคดิดกลับไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม เกือบตายแล้วนะเกือบตายแล้วนะครับผมนะและตรงนี้คืออะไร warp ต่อสู้ map อันนี้ก็คือจะเป็นทางด้านสนาม PVP นั่นเองนะครับผมนะเราสามารถมาดูวันกันได้ตรงนี้นะครับผมนะแบบคร่าวๆเลยนั่นเองนะครับผมโอเค สนาม PVP นะครับมีสนาม PVP มีอะไรอีกนะอันนี้ก็คือจะเป็นทางด้าน warp dungeon นั่นเองนะครับผมบอสโวบอสโวนี่คือจะเป็นทางด้านบอส slime นะครับผมแนะนำให้มาฟาร์มนะครับเนื่องจากคือของค่อนข้างที่จะ limited มากเลยนะใช่ limited ยังไงนะครับหนึ่งเลยมีที่ฟาร์มมีที่เปิดกล่องด้วยนั่นเองนะครับผมกล่องก็มีโอกาสได้ของตามในกล่องก็สามารถดูได้เนาะโอเคอันนี้คือตัวอย่างปืนนะครับดูดิปืนทองนะครับผมนะ damage มันก็บอกอยู่ว่าเท่าไหร่เท่าไหร่เนาะใช้เงินในเกมซื้อใช่หรือเปล่าหรือว่าตัวอย่างปืนอันนี้คือตัวอย่างปืนนะครับผมนะอ๋อจะต้องหาชิ้นส่วนหรือเปล่านะครับผมก็ลองมาฟาร์มดูแล้วกันนะอย่างเช่นอันเนี้ยอ๋ออันนั้นคือตัวอย่างปืนนะครับผมนะแล้วนี่ก็คือจะเป็นทางด้านที่แรกนะครับผมนะมันจะต้องการ slime เนี่ยนะครับผม slime world เนี่ยเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ลองเอามาแลกดูแล้วกันนะส่วนอันนี้ก็คือทำชุดบอสโลกนะครับผมนะ ทำชุดบอสโลกนะครับมันก็ต้องการชิ้นส่วนด้วยนั่นเองนะครับผมนะแล้ววิธีการฆ่าบอสฆ่ายังไงนะครับผมเราจะต้องเดินไปกดป้ายใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดจะต้องเดินไปกดป้ายนะครับผมแล้วป้ายมันอยู่ตรงนู้นนั่นเองนะครับเห็นปะที่มันมีลูกศรขึ้นมาเนี่ยนะครับผมกดไปปุ๊บมันก็จะเป็นทำการเรียกบอสให้นั่นเองนะครับผมซึ่งจะต้องรออีก19 นาทีนะครับผมบอสถึงจะสามารถเรียกได้นั่นเองนะครับผมนะอันนี้คือบอสสำหรับปืนทองนะใช่นะครับผมมันจะมีบอสเพนนี่ไวท์ด้วยนั่นเองนะครับผม บอสเพนนี่ไวท์เป็นยังไงครับผมนี่เลยตรงนี้เนี่ยตรงนี้นะครับผมก็จะต้องรออีก1นาทีนะครับบอสเพนนี่ไวท์สามารถฆ่าได้ก็ต่อเมื่อนะครับมันจะมีทางด้านลูกเล่นก็คือเห็นปะไอเห็นพวกลูกตา ปากมันปะมันจะให้ยิงนะครับผมนั่นเองนะครับผมแล้วมันก็จะมีเลือดขึ้นให้ด้วยนั่นเองนะครับผมนะแล้วพอยิงมันตายนะครับมันจะได้ key มาเปิดกล่องตรงนี้นั่นเองนะครับผมกล่องอันนี้สามารถ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะ drop พวกหมวกนะครับผมพวกชุดของ Pennywise เลยนั่นเองนะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่ limited มากเลยเห็นปะชุดมันก็จะเป็นประมาณนี้นะประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับผม อันนี้คือบอสของ Pennywise นะครับผมนะโอเคแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมพี่นอกจากบอส Pennywise นะครับที่ผมแบบเพิ่งมาใหม่นะครับอันนี้ก็คือไปท่องอวกาศนะผมบอกก่อนไอการที่ไปท่องอวกาศเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบโหดมากเลยนะครับโหดมากเลยนะฮะใช่เอ๊ะยืนในรูนี้เพื่อเตรียมตัวไปอวกาศนะครับมันน่าจะไม่ส่งเราไป <laughs> มันน่าไม่ส่งเราไปอวกาศเนี่ยไปแล้วไปแล้วนะครับผมให้ยืนตรงนี้นะครับผมนะเอ้ยดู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 แล้วในอวกาศนี้คือมันจะเป็นบอส limited อีกนะเพื่อฟาร์มเซตไซตามะนั่นเองนะครับผม ปล่อยตัวนะครับผมเราจะโดนปล่อยตัวไปแล้วเอ้ยอย่างเฟี้ยวเลยดูดิแอนิเมชันของเขาอย่างเฟี้ยวเนี่ยดูดิหน้ามันก็จะว้ามาตรงนี้นั่นเองนะครับอันนี้คือเซตต่างๆนะเห็นป่ะปืนนะครับอันนี้คือเซตไซตามะนะครับผม แต่เซตไซตามะนี่จะฟาร์มยากนิดนึงนะครับผมนะแต่ถ้าสมมุติฟาร์มได้นี่ก็คือสามารถเปรียบเทียบกับเทพทูได้เลยนั่นเองนะครับผมนะโอเคครับผมแล้วไปฟาร์มยังไงครับพี่แล้วหัวพวกนี้หาจากไหนนะครับเนี่ยมันจะมีหัวบอกนะครับว่ามันต้องการหัวอะไรนะอย่างเช่นไซตามะเนี่ยมันต้องการหัวนี้กับหัวสีดำนะมันก็ตามหัวมันไปเลยเห็นปะมันจะมีหัววางให้อยู่นะครับผมเห็นไหม แต่ละจุดมันก็จะแตกต่างกันนะครับผมนะ เห็นปะเห็นหัวพวกนี้ไหมใช่ครับหัวพวกนี้นะครับผมมันจะพาให้เรานั้นไปเจอกับพวกบอสต่างๆนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นเนาะโอเคนะครับผมโอเคแล้วเดี๋ยวไปวาร์ปอื่นกันก่อนเลยดีกว่านะครับว่ามีวาร์ปอย่างอื่นไหมอันนี้คือตอนดึกนะเนี่ย20 คนนะเนี่ยผมอัดประมาณตอน3 ทุ่ม 4 ทุ่มแล้วเนี่ยถือว่าเป็นคนที่เล่นเยอะมากเลยนะเป็นเซิร์ฟต้นๆเลยมั้งที่แบบไม่ค่อยมีคนเปิดนะเซิร์ฟแบบเนี้ยเนาะโอเคอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรอ่ะคลิกเพื่อไปฆ่าบอสใหญ่นะครับผมไอ้บอสใหญ่ไอ้นี่ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันได้อะไรนะใช่ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันได้อะไรเอ้ย เมื่อกี้เหมือนมีคนเกิดเอ้ยมีตัวอะไรเกิดตรงนี้ เฮ้ยมันได้น้ำตาลอะไรด้วยนั่นน่ะแล้วมันจะไปยังไงวะเนี่ยมันจะไปยังไงเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่บอสใหญ่แล้วเนี่ยบอสจิ๋วมากกว่า บอสจิ๋วมากกว่าปะ
สวยมากเลยครับ
แต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเอาของไปแลกอะไรได้นะไม่แน่ใจเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหบอสใหญ่แม่งโคตรเจ็บเลย
สวยมากเลยครับ
บอสใหญ่เจ็บมากนะครับผมแต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเอาไปทำอะไรนะครับผมนะเพราะว่าของในตัวผมเต็มด้วยนะครับผม <laughs> ของในตัวผมเต็มด้วยนะครับผมผมรีวิวอันนี้ไปยังนะฮะถอยก่อน อันนี้ก็คือเป็นวิทยุนะครับผมมันพอมันกดมันแล้วมันจะมีคำพูดออกมา เห็นปะเห็นปะประมาณนั้นเลยนะครับผมหาได้จากการทำอีเวนต์ตรงนั้นหรือว่าเอาเงิน150,000ไปสุ่มนะครับผม <laughs> อะไรประมาณนั้นเนาะโอเค อันนี้ก็คือว้าไปซื้อรถผมรีวิวไปแล้วโรงพักหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม โรงพักหน้าตาจะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะแล้ววิธีการโดนจับก็ ไปปล้นของผิดกฎหมายแล้วก็โดนยิงนั่นเองนะครับก็คืออันนั้นคือโดนจับเลย <laughs> อันนี้ก็คือ dungeon นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นทางด้าน dungeon ฟาร์มชุดก็ประมาณนี้นะครับชุดประมาณนี้นะครับผมสามารถฟาร์มได้นะครับผมมันให้เราไปหาอะไรก็หาตามที่มันต้องการนะครับผมนะและไอ้พวกนี้หาได้จากไหนนะครับผมจากการยิง monster ตรงนี้ได้แหละนะครับผมมันจะเกิด ให้นะครับผมนะแล้วเราก็ยิงมันนั่นเองนะครับผม มันจะเกิดให้นี่แหละตรงแถวเนี้ยนะครับเอ้ยเห็นปะได้ยินเสียงวะมันจะเกิดให้อยู่แถวนี้แหละนะครับผมเฮ้ย อ๋อนี่ไอ้ตรงนี้นะครับผมมันให้เรามาอยู่ตรงนี้แสดงว่าเขาเรียกว่าอะไรนี่ไงนี่เห็นปะ ปะเนี่ยแล้วมันก็จะ drop มาให้นะครับผมซึ่งผม ของเต็มนะครับแล้วก็เอาไปแลกประมาณนั้นเนาะแต่เนื้อหาจากไหนวะเนื้อหาได้จากซอมบี้นี้หรือเปล่าใช่หรือเปล่า ปึ๊บ ใช่ปะวะเนื้อหาได้จากการฆ่าซอมบี้นะครับผมแล้วก็เอาพวกของที่มันต้องการนะครับไปแลกนะครับเป็นชุดนะครับอันนี้ก็คือวิธีการฟาร์มพวกชุดนั่นเองนะครับผมนะ dungeon แต่ละ dungeon นะครับผมมันก็จะแตกต่างกันไปเนาะแต่ผมแนะนำให้ไป dungeon 3เลยนะครับเพราะว่าของมันจะ limited กว่านั่นเองนะครับผมนะโอเคและนี่คืออะไรโลกสร้างบ้านแบบเรียบนะครับผมแล้วก็มีโลกสร้างบ้านแบบธรรมดานะครับทำไมถึงต้องมีโลกสร้างบ้านครับพี่ทุกคนคงจะสงสัยนะครับที่มันมีก็เพราะว่าอยากจะให้เรานั้นเอาของไปเก็บได้นั่นเองนะครับผม ใช่มันสามารถเอาของไปเก็บได้นั่นเองนะครับผมแล้วมีปีกด้วยนะปีกโหเยอะแยะมากมายเลยนะทุกคนต้องลองเข้ามาใช่เดี๋ยวผมบอกก่อนอยากแตกว่ะอยากแตกว่ะเฮ้ยมีคนขอเขาขอเราเข้า clan นะครับผม เดี๋ยวเราก็เชิญเขาเข้า clan ก่อนแล้วกันนะพอดีคนนี้คือเขาผ่านจากการ test มาแล้วนั่นเองนะครับผม จากการ test ผมแล้วนะครับผม <laughs> ผมบอกเลยว่า clan ผมเนี่ย เยอะเยอะ อยากแตกว่ะใครฆ่าผมได้ให้1 ล้าน ใครฆ่าผมได้ให้1 ล้านนะครับผมผมบอกเลยว่าผมมีตังค์ยังไม่ถึงล้านเลย <laughs> ผมมีตังค์ยังไม่ถึงล้านเลยอุ้ย อุ้ยยังไง เอ้ยยังไง เอายังไง โอเค โอเค แตกหมดครับแตกหมดนะครับทุกคนคิดว่าทุกคนแน่เปล่าถ้าทุกคนแน่ก็อย่าแพ้ผมแล้วกันนะครับโอเคฟาร์มลูกกระสุนไปโอ้ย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 เก็บลูกกระสุน ยิงครับผม ยิงแตกครับผมแตกครับผม โอ้ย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 โอ้โอเคครับผมก็เป็นว่านะครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์นะครับผมใช่ใช่ใช่และอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ถึง30ไลค์ด้วยละกันนะครับเขาบอกว่าเอามาไม่มีตังค์ ไปแล้ว
And how careless we could be.
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright.